ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TNW Ranger และอยู่กับผม นนท์ในเกม Line Ranger กันครับ วันนี้จะมาทดสอบเกียร์ที่ได้มาใหม่นะครับ ตอนที่ stream อยู่นะครับ ใครยังไม่ดูก็ย้อนไปดูเลยนะครับ เปิดเกียร์ไปได้มาเป็นปืนชั้นเยี่ยมเรียวนาครับ option ก็เลือกเป็นรถเวลา Ranger นะ ส่วนตัวที่ใส่ให้ก็เอลซ่าครับผม เพราะว่าในทีมไม่ค่อยจะมี Ranger ประเภทว่องไวเท่าไหร่ ทีมใช้ทีมนี้ครับผม ณ ตอนนี้นะก็เปลี่ยนทีมอยู่เรื่อยๆครับผม แล้วก็มีประกาศเด้งขึ้นมานะ ฝั่งขวา ก็เราจะดูเลยแล้วกันว่าอะไรเพิ่มเข้ามา อ๋อโอเค เป็นจุนกับโฮโรโฮโรนะครับ ก็ไม่ควรเปิดไปเปิดคู่เทพดีกว่า เกียร์ เอามีมีเกียร์มีเป็นหูฟังของโยนะครับ ถ้าใครมี damage ธาตุไฟแจ่มๆก็ควรจะมีนะชิ้นนี้ เป็นพื้นฐานครับผม แต่ควรเกียร์ที่ควรจะสะสมหรือว่าควรจะมีเลยที่แบบสักชิ้นหนึ่งก็คือเกียร์นี้ครับผม เอ่อผ้าคาดเอวของอามิดามารุนะครับ ค่าคือพื้นฐานมากนะครับ ส่วนเวลาเราทักษะคือดีเลย แต่ผมก็ยังเปิดไม่ได้นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเปิดดีไหมนะ อืม ประมาณนี้ประมาณนี้ ไป เราไป พี วี พี ทดสอบศักยภาพของเอลซ่าก่อนแล้วกัน เราจะคัดเฉพาะทีมที่มีแต่ภาคพื้นนะครับ ทีมนี้โหดไป มีเจียมมืดด้วย เออ ทีมนี้ อ่ะ พอสู้ได้ผมมาลอง โอเคไป โอเค ไหนดูสิ อันนี้ผมใช้เป็นทีมออกตัวเร็วนะ ใช้นักสืบเข้ามาช่วยด้วยนะครับ เพราะว่าบอสซีโอตอนนี้มันไม่เก่งนะ <coughs> ตามมันแล้วแต่ช่วงเวลาผมบอสซีโอมันจะเก่งช่วงวันพุธกับพฤหัสเนี่ยจะเก่งมากนะครับ วันอื่นจะไม่ค่อยเท่าไหร่ วันนี้เป็นวันใช่ วันนี้เป็นวันจบลีกนะครับ ลืมพูดไป ก็ต้องคัดทีมตีนิดนึง อ่ะ ประมาณนี้ครับผม โอเค ก็หวังว่าจะชนะนะ ก็เอลซ่าดูจะอัญเชิญเร็วขึ้นนะครับสำหรับเอลซ่า แต่แร่เอลซ่าก็ยังใช้เยอะอยู่นะ ใช้หลักพันนะครับ Ranger เอ่อผมจะขอแนะนำไว้ว่า Ranger เนี่ยควรจะอยู่แค่สามหลักนะครับ ไม่ควรถึงสี่หลัก ตอนนี้สี่หลักในทีมผมมีเอลซ่ากับเอ็ดเวิร์ดสเปนครับ คือแร่ไม่ควรตกถึงพันนะครับ ประมาณนั้น ควรอยู่ที่หลักแบบหลักร้อยขึ้นไปนะครับ จะดีที่สุด ประมาณนั้น ก็ตอนนี้จะชนะแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ใช้ตัวแทงหน้าอยู่สามตัวนะเป็นโทวะ อามา แล้วก็เป็นนัสึนะครับสามตัว ช่วยกันแทง โอเคชนะไป อีกฝ่ายเขาจะเก่งนะครับแบบยืนนานมาก โอเคชนะไปรอบหนึ่งครับ ไปจัดต่อ เอ่อทีมนี้โหดอยู่นะ เจลลี่แม็กด้วย อ่า อ่ะลองดูก็ได้มาลองทดสอบดูนะครับ ว่านัตสึจะยืนไหวไหมนะ มา โอเคนัตสึออกตัวเร็วครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นเบต้าของตัวเนิร์ดอยู่นะ สัปเดือนนี้นะ แบบตัวเนิร์ดค่อนข้างจะเยอะนะครับก็มีคนในลีกบนๆก็ชอบใช้ เอ่อเซลลี่ในกาปู่นะเพราะว่า มันค่อนข้างจะเติมเกมเร็วครับผมแป๊บๆก็แบบชิดหน้าป้อมเขาละได้เปรียบนิดนึง แต่ก็ต้องแบบเป็นทีมที่ค่อนข้างจะมีเกียร์นะ อ่ะประมาณนี้ผมกับทีมของผมนะ ก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยได้เก่งขนาดนั้น พอสู้ได้ผมทีมผม โอเค ก็สตันไปนะครับ อยากได้เจมืดนะ โอเค ทำลายแถวหลังมาแล้วครับผม น่าจะชนะได้ ข้อเสียของ บาวนักพยากรณ์นะมันมีอยู่แต่ว่า มันต้องทดแทนด้วยการออกตัวค่อนข้างจะเยอะครับผม แต่ลีกวนๆเขาต้องออกตัวไวอยู่แล้ว แต่มันโดน skill ค่อนข้างจะง่ายไปนะครับผม ก็มันเลยยังไม่ได้ใช้นะครับอ้าวเจอคนหน้าหัวแคนเฉยเลยโอเคทีมนี้เป็นเต่าเรนคิ คิธาตุน้ำทัตสึน่าจะยืนไม่ไหวนะครับ เอ่อ ตัวอะไรดี เจมมืด เอ่อทีมนี้หูยกายภาพสูงอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวลองครับผมอ่ะขอเปลี่ยนทีมนิดนึงแล้วกัน เอ่อเอาตัวอื่นเข้ามาแทนครับแทนนัตสึ เอ่อเอาตัวของ ตัวอะไรดี เอาดาวินชีกลับมาเล่นดูแล้วกันนะลอง มาครับผม ดาวินชีก็ใส่เกียร์พื้นฐานเลยนะครับเป็น พวกเซตคริสต์มาสครับผมชุดคริสต์มาสกระดิ่งชิ้นหน้าเป็นของ อ่าคาถาดำมนต์ดำมั้งถ้าจำไม่ผิด โอเคก็ออกไปวาดรัวๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้เอลซ่าออกตัวไวนะแต่แรกมันก็จะเยอะอยู่ ถ้าได้เกียร์ชิ้นกลางมาจะดีกว่านี้มากนะซับใส่ว่องไวจะได้ใส่ให้เอลซ่าครับผม โอเคก็ชนะได้ง่ายขึ้นนะ ให้ดาวินชีแบกครับผม แล้วก็พูดถึงเกี่ยวกับอันนี้ด้วย เรนเจอร์ เก้าดาว คือเกมประกาศว่าจะเอาเข้าแล้วนะ เรนเจอร์ เก้าดาว แต่ว่า จะเป็นเรนเจอร์แบบไหนบ้างที่จะสามารถอัปเกรดเป็นเลเวล เก้าดาวได้ ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าผมคาดน่าจะเป็นพวกแสงมืดเนี่ยน่าจะอัปเกรดเป็นเก้าดาวได้ ไม่น่าก็เป็นธาตุพิเศษ น่าจะประมาณนั้นมั้งนะ เออทีมนี้ชินจัง ไม่โหดอยู่นะ ชินจังดัต ขอข้ามแล้วกันโหดมากเลย เอ่อวัชรพงษ์อ่าวคนนี้คนเคยตีผม โหแต่ทีมเขาโหดมากนะ โหขี้หนักมากไม่ไหว ขี้เขาแบบเยอะมากนะชินจัง แล้วก็เอเวอร์สเปย์แบบเลเวลสองร้อยกว่า ทีมนี้ก็เจมมืดโหทีมโหดมากนะมันจบลีก อืม ทีมนี้ก็โหดอยู่ ต้องคัดทีมดีๆครับผมอ่าทีนี้ไปเต่าเล่น อ่าโหดไป อ่ะลองมาเจอกับทีมนี้ดูแล้วกันไม่รับประกันว่าผมจะชนะนะ แต่ก็ขอลองดูแล้วกันแต่เขาหยุดเวลาสามตัวนะ และยิ่งเป็นวันจบลีกด้วยน่าจะเดือดอยู่ครับผมสำหรับทีมนี้นะ ผมอาจจะแพ้แบบเปอร์เซ็นต์สูงมากนะสำหรับทีมนี้ ก็ขอแบบไม่กดคูณแล้วกันนะครับตานี้ เพราะไม่งั้นน่าจะโดนแบบหยุดเวลาเยอะอยู่ ขอซูมออกหน่อยแล้วกัน โอเคหุ้ยโดนติดสองตัวเลยนะครับอันตรายอยู่ โอเค พอได้ครับผมพอได้ โอเค ยิงขี้รัวๆผม เฮ้ยกดผิดโดนลูกไฟทำไมอะไร แต่เกมนี้น่าจะ no item ได้อยู่นะมือไปดันโดนลูกไฟก่อน โอเคไม่ค่อยติดนะไม่ค่อยติด ทีมนี้ตายน่าจะตายก่อน โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันก็ชนะไปสี่รอบ ส่วนแพ้ก็แพ้มาเยอะครับผม โดนแบบตีมาเยอะ อ่าต่อไปเป็น เรื่องเกี่ยวกับอะไรดีล่ะ ของก็มีละอ่า ดาวเคราะห์นะครับดาวเคราะห์เขาจะใช้เป็นของอัพใหม่นะ เป็นแบบดาวเคราะห์พิเศษครับเป็นสมุดสักอย่างหนึ่งดาวเคราะห์สมุดนะครับ ก็ประมาณนั้น ส่วนเกียร์ผมยังไม่อยากเปิดนะเกียร์ อืม ไม่ควรเปิด หรือเอาดี แต่ก็โอ้โหเสียเยอะอยู่นะครับสำหรับรอบนี้ อ่ะครบพอดีเลยรับเลยแล้วกันนะครับ โอ้ ไหนดูสิ เดี๋ยวนี้สุ่มไปสามรอบนะครับหกร้อยเพชรได้ปืนเรียวนาดมาชิ้นหนึ่งก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ แต่เกียร์ก็จะดีนะผมอยากได้เกียร์คล้ายๆน้ำเต้าอีกสักรอบหนึ่งนะครับ แต่รอบนี้มัน ไม่ค่อยเท่าไหร่มันมันไม่เหมือนรอบเอ่อ collabo ของ Goblin Slayer นะ Goblin Slayer มัน ลดเอ่อเวลาเราทักษะสองชิ้นไงเป็นไอศครีม Goblin กับน้ำเต้า ชาแมนใช่ไหมล่ะซึ่งแต่อันเนี้ยมันมีแค่ชิ้นเดียวที่เป็นชิ้นที่ต้องการนะเปอร์เซ็นต์ได้มันเลยน้อยกว่านะครับ แต่มันเป็นธาตุพืชไงในอนาคตธาตุพืชเก่งๆก็น่าจะมานะ ก็อยากเตรียมพร้อมเกียร์ประเภทธาตุพืชไว้ก่อน แต่ก็ถ้ามีคลิปสุ่มเนี่ยก็จะแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันก็ คลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้แล้วกันก็ขอทุกคนโชคดีในการสุ่มแล้วกันนะครับ ซึ่งผมก็ไม่น่าสุ่มแหละ วันนี้ก็ใกล้จะหมดอันนี้แล้วนะก็เหลือหนึ่งวัน ใครอยากสุ่มก็ขอให้ได้ตามที่คุณหวังแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้แล้วกัน สับโยก็ เวลารอทักษะเวลาใช้ skill ก็ประมาณนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการสุ่มเหมือนกัน บายครับผม